เป็นไงครับน้องปอนเมื่อวานเราไปงานปลาบอลลูน
ก็ดีใจมากเลยครับ แล้วก็ดีที่สุดที่ในการจัดงานครับพี่
ได้ไปเจอแบบ นัก breeder ซึ่งมีการพัฒนาสายปลาบอลลูนนี่หลายคนมากนะ
ใช่ครับพี่ได้ไปเจอปลาบอลลูนสวยๆจากที่การมาลงประกวดอย่างเงี้ยครับดีใจมากๆเลยได้เห็นปลาบอลลูนที่สวยๆแต่ละบ้านอย่างเงี้ยครับแล้วก็ได้เห็นตัวแชมป์ตัวที่ได้ที่หนึ่งที่สองที่สามยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลด้วยนะครับ
เมื่อวานเนี่ยพี่รู้สึกเสียดายมากเลยเพราะกรรมการท่านหนึ่งเนี่ยซึ่งมีความสามารถป่วยไม่ได้มา
ใช่ครับพี่เจตแกป่วยไม่ได้มาครับแต่เราเนี่ยจะมาหาแกที่บ้าน ได้ข่าวว่าแกมาพักฟื้นอยู่ที่บ้านแล้วครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
เดี๋ยวเรากำลัง พาทุกท่านมาดูนัก breeder ที่ มีชื่อในประเทศไทยแต่ว่าเป็นนัก breeder ที่เก็บตัวเงียบๆใช่ไหมน้องปอน
ใช่ครับ
เดี๋ยวหาตัวพี่เจตก่อน
อ้าวพี่เจตนั่งอยู่ตรงนั้นพอดีเลยครับ
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นไงบ้างพี่
อาการดีขึ้นไหมครับ
อ้าว ไปยังไงมายังไงกัน
เนี่ยมาหาอาจารย์ครับมาหาอาจารย์เลยตั้งใจมาเยี่ยมอาจารย์ครับเมื่อวานเนี่ย คิดว่าจะได้เจออาจารย์ที่พี่เจตที่งานแล้วครับว่าจะได้เจอ ตัวเป็นๆที่งานเลยแล้วก็จะได้เห็นแบบการตัดสินของพี่เจตแล้วก็ มาดูการตัดสินรายละเอียดของพี่เจตแต่เสียดายมาก ก็เลยมาถึงบ้านวันนี้เลยครับพี่เจตครับ และเนี่ยเป็นอะไรครับด้านหลังเห็นเป็นรูปเหมือนของพี่เจตรับรางวัลอะไรเลยหรือเปล่า
อ๋อ อันนี้เป็น เขาเรียกอะไรครับ เป็นงานประกวด รูปงานประกวดปลาต่างๆ
อ๋อครับ
มีรูปที่เกี่ยวกับเคยส่งปลาประกวดได้รับรางวัลแล้วก็ ตัดสินปลา
อ๋อ
หลักๆก็จะเป็นรูปประมาณเนี้ยครับเมื่อก่อนนี้ น้องๆเขาจะถ่ายให้แล้วก็ทำเป็นแฟ้มส่งให้กับกรมประมง
อ๋อก็คือพูดง่ายๆว่าเก็บเป็นผลงานตัวเองอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่แล้วก็ผมก็เขาก็พอเสร็จในยุคนั้นแล้วผมก็เอามาติดเพราะว่าเวลาน้องๆคนที่ถ่ายอะไรเขามาเที่ยวหาเขาจะได้เห็นผลงานที่เขาเหมือนเราให้ความสำคัญกับเขาเคยถ่ายรูปอะไรของเราไว้
อ๋อครับ
แล้วก็เอาไว้ดูเล่นเพราะปกติผมก็ไม่ได้ ออกสื่อ
อ๋อ
ใช่
แล้วก็ผมเห็นมีรูปเหมือนได้รับรางวัลพระราชทานอะไรครับพี่เจ
ประมาณนี้ ครับผม โอ้อันนี้น่าจะพศ2553เป็นปลาหมอสีครับรุ่นโอเพน กำฟ้าครับชนิดกำฟ้า
อืม
แสดงว่าก่อนพี่เจตจะมาบีดปลาบอลลูนแสดงว่าเพาะปลาหลายชนิดมากเลยเปล่าครับ
โอ้เยอะมากเลย
รูปข้างหลังนั่น เป็นการตัดสินปลาอะไรครับพี่เจต
รูปไหนครับ
รู
รูปสีขาวครับพี่สามคนนั้นนะครับอาจารย์
ปริมน้องปอนชี้นิดนึง
เนี่ย เนี่ยครับรูปนี้ครับ
อ๋ออันนี้รูปนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
รูปนี้น่าจะที่จังหวัดลำปางถ้าผมจำไม่ผิดนะข้อมูลถ้าผิดพลาด ก็จะมีอาจารย์ปรีชา
ครับ
ท่านนี้เป็นอาจารย์ปรีชาก็จะตัดสินร่วมกันสามท่านในงานวันนั้น
อืม
โอ้เวลาตัดสินปลานี่เราต้องละเอียดขนาดนั้นเลยใช่ไหมครับ
แล้วนี่อะไรครับเอานี้เห็นถือแว่นขยายเลย ถือไฟฉายด้วยเนี่ยใช่ไหมครับไฟฉายไหมครับ
อ๋อ ใช่ครับ
อ๋อ
คือมี shelf ทุก shelf อะ shelf ประกวดทุก shelf จะมีไฟอยู่แล้ว แต่ว่าผมเวลาผมตัดสินเนี่ยผมก็จะใช้ ทั้งไฟฉายแล้วก็แว่นขยายเพื่อให้ดูรายละเอียดทุกอย่างอย่างละเอียดจริงๆ
อ๋อ อ๋อ พี่เจตครับนี่คนเห็นพี่เจตถือ อะไรนะครับแว่นขยายหรือ เหมือนไฟฉายเลยอะครับ
อันนี้เอาไว้ สมมติว่าเวลาเราด
ครับผม
ูรายละเอียดของตัวปลา
ครับ
ถ้าเราดูรายละเอียดของตัวปลาเนี่ยเราจะต้องดู ทุกส่วนของปลาจริงๆ
แม้กระทั่งเรื่องเก็บ
เกล็ดกระโดง
กระดง
เราจะมองเห็นความพิการเพราะว่าตรงนี้มีส่วนของการให้คะแนนด้วย
อ๋อครับ
มันจะอยู่ในหมวดของการคือหลักๆของปลาทุกชนิดอะเวลาเราประกวดปลาเราจะต้องมองทุกส่วนจริงๆเราต้องเห็นทุกส่วนจริงๆอย่างชัดเจนจริงๆถึงจะออกคะแนน
ครับผม พูดง่ายๆว่าเราต้องดูรายละเอียดของปลาทั้งหมด
ให้กับปลาตัวนั้นๆได้ ถูกต้องครับถูกต้อง
แล้วก็เราจะได้ชัดเจนเลยว่าปลาตัวนี้โอเคหรือเปล่า
ถูกต้องครับ
ออกไปแล้วค้านสายตาประชาชนหรือเปล่า
ถูกต้องครับถูกต้อง
โอ้
ต้อง
ครับ
ส่วนในส่วนตัวของผมจะทำงาน
เป็นคนละเอียด
เป็นทำงานแบบนี้มาโดยตลอด
ครับ
ต้องละเอียดจริง
อ๋อได้
ไม่แล้วผมเห็นมี รูปที่นั่งเขียนอะไรอะครับรูปใส่เสื้อสีน้ำเงินนะครับ
อ๋อรูปนี้อะครับพี่หน่อยครับหรือรูปนี้ครับ
ใช่ใช่รูป
อ๋อสองรูปนี้นะครับ
ใช่ใช่ใช่
ๆรูปนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ถ้ารูปนี้ก็คือ วิธีการให้คะออกคะแนนครับพี่หนอน
ครับ
สมมติว่า เมื่อเราคัดปลาขึ้นมาบนเชลฟ์ตัดสินให้คณะกรรมการแล้วเนี่ยเราจะต้องมีการออกคะแนนโดยการจด สัดส่วนการให้คะแนนอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
เพราะว่าใบให้คะแนนตัวเนี้ยจะต้องออกสู่สาธารณะแล้วก็กรรมการแต่ละท่านนะครับจะต้องเซ็นกำกับ
อืม
ว่าสมมุติว่าอ๋อ คุณเจตกรรมการเจตให้คะแนนกับปลาตัวนี้คะแนนเท่าไหร่อะไรยังไง ทุกอย่างจะเป็นสู่สาธารณะซึ่ง
อ๋อ
วิธีการทำงานตัวเนี้ยผมทำมาตั้งแต่ครั้งแรกในช่วงแรกๆในการทำงานจนถึงปัจจุบันก็จะเป็นอย่างนี้มาโดยตลอด
อันนี้ก็คือเป็นรายละเอียดของการให้คะแนนของปลาอะไรนะครับมันเห็นมีให้แบบ เหงือก20ตาปากเหงือก 20อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็รูปทรงที่เครื่องสีอะไรเงี้ย
อ๋อ ตัวนี้ถูกเขียนขึ้นโดยตัวผมเอง
ครับผม
เราตั้งลักษณะอนุกรมวิธานของปลาขึ้นมาก่อนว่าปลาหนึ่งตัวปลาชนิดนี้แต่ละชนิดอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ว่าจะต้องมีอะไรบ้างในตัวปลามีครีบมีกระดองมีหน้ามีตามีหัวมีแล้วก็เราตัดส่วนแต่ละส่วนเนี่ยผมก็จะย่อยออกมา
ลง ย่อยออกมา
ซึ่งตัวเนี้ยไม่ใช่มาตรฐานที่เราต้องใช้นะครับนึกออกไหม
ครับผมครับ
แต่ว่าเราอาจจะต้อง นำมาใช้แล้วนำมาถกเถียงหรือนำมาเป็น ข้อเสนอแนะ กับหน่วยงานอื่นๆท่านอื่นๆเพื่อจะมารวบรวมข้อมูลแล้วสุดท้ายเขียนออกมาเป็นมาตรฐานอีกครั้งหนึ่ง
ครับ เป็นมาตรฐานของการประกวดปลาขึ้นมาอ๋อ
ใช่ใช่มันเป็นการออกความเห็นเฉพาะตัวก่อนประมาณนี้ครับ
ก็เหมือนใบอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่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 ครับใช่ครับ
ทั่วไป โอเค
อันนี้จะเป็น basic ครับอันนี้จะเป็น
basic ใช่ไหมครับ
basic อันนี้จะเป็น basic
ขอบคุณพี่เจตนะครับที่มอบโอกาสให้กับน้องปอนเลยก็คือมอบแม้กระทั่งอาชีพแล้วก็โอกาสดีๆความรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับการเรื่องบีดปลาหรือแบรนด์อาหารที่พี่เจตมอบให้นะครับที่น้องปอนเองต้องกลับลาพี่เจตอีกครั้งหนึ่งที่จะกลับตัวกลับไปสะเดาก่อนหรือกลับสงขลานะครับใครที่ อยากได้อาหารกดในตะกร้าได้นะครับแล้วก็พี่เจตอยากจะมีอะไรแบบฝาก เพื่อนๆพี่ๆบ้างครับ
ก็ผมก็ขอให้น้องปอน ต่อไปต้องเรียกน้องปอนท็อปวันเนาะมันจะน่าจะง่ายกว่าเนาะ
<laughs> ครับผม
เรียกว่าปอนท็อปวันคือผมก็ขอให้น้องปอนนะครับประสบความสำเร็จ แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านใน
ครับผม
ที่ตัวเองได้ทำ
ครับ
ครับผมประมาณนี้ครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ยินดีครับ
เดี๋ยวน้องปอนขอตัวกลับสะเดาก่อนกลับสงขลานะครับ